ตราบใดที่โลกนี้ไม่สิ้นแสงตะวัน อำเภอบึงกาฬไม่สิ้นคนดี ณ ดินแดนแห่งนี้ อำเภอบึงกาฬ อำเภอที่กำลังยกฐานะเป็นจังหวัดที่ เจ็ดสิบเจ็ด ของประเทศไทย เมืองชายแดนแห่งลุ่มน้ำโขง ดินแดนที่มีขนบธรรมเนียมประเพณีอันดีงาม และมีความสงบร่มเย็นมาช้านาน เมืองชายแดนแห่งนี้เมื่อเอ่ยถึงกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่สี่ ทุกคนต่างรู้จักกันดี ในฐานะที่เป็นหน่วยงานดูแลความสงบเรียบร้อยให้กับพี่น้องประชาชนอีกแห่งหนึ่งของอำเภอบึงกาฬและในอำเภอเขตพื้นที่รับผิดชอบ สุภาพบุรุษที่ชื่อพันตำรวจโทจำเนียร จันทร์ค้ำ ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่สี่ ในฐานะขุนพลผู้นำด้านการปราบปรามท่านนี้ท่านได้สร้างผลงานไว้มากมาย นี่คือท่านหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังความสงบสุขของพี่น้องประชาชนที่อยากแนะนำให้ท่านรู้จัก ในโอกาสนี้ใครขอแนะนำประวัติและผลงานของพันตำรวจโทจำเนียร จันทร์ค้ำโดยสังเขปดังนี้ พันตำรวจโทจำเนียร จันทร์ค้ำเกิดเมื่อวันที่สิบกันยายนสองพันห้าร้อยเอ็ด ที่บ้านเลขที่หกหมู่ที่สองตำบลยางสักโพลุ่มอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ที่โรงเรียนบ้านหนองบัวแดงตำบลยางสักโพลุ่มอำเภอม่วงสามสิบจังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาชั้นประถมศึกษาปีที่เจ็ด ที่โรงเรียนสีทองวิไลวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามที่โรงเรียนสีทองวิไลวิทยาอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าที่โรงเรียนนารีนุกูลอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีวิทยาศาสตร์บัณฑิตจากวิทยาลัยครูอุบลราชธานีในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ สำเร็จการศึกษาปริญญาโท รัฐศาสตร์มหาบัณฑิตจากมหาวิทยาลัยรามคำแหง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง สถานภาพทางครอบครัว สมรสกับนางวิไลวรรณ จันคำมีบุตรธิดาด้วยกันสองคน ที่อยู่ปัจจุบันบ้านเลขที่สองร้อยสี่สิบสองหมู่ที่เจ็ดตำบลวัดธาตุอำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ประวัติการรับราชการ เริ่มเข้ารับราชการเมื่อวันที่หนึ่งตุลาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตำแหน่งลูกแถวสังกัดกองกำกับการสามกองบังคับการฝึกพิเศษค่ายพระยอดเมืองขวางจังหวัดอุบลราชธานี เคยได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งดังนี้ ตำแหน่งลูกแถวผู้บังคับหมู่สังกัดกองกำกับการสามกองบังคับการฝึกพิเศษทำหน้าที่ครูฝึกตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติงานพื้นที่จังหวัดน่าน ตำแหน่งผู้บังคับหมวดสังกัดกองกำกับการสามกองบังคับการฝึกพิเศษตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตำแหน่งผู้บังคับหมวดกองร้อยตชดที่สองสี่สี่สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบ และได้รับมอบหมายให้ไปปฏิบัติหน้าที่ที่จังหวัดสุรินทร์ ตำแหน่งผู้บังคับหมวดทำหน้าที่รองผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่ห้า สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และได้รับมอบให้ไปปฏิบัติหน้าที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่สี่ สังกัดกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่
เขาทะมึนใหญ่
พันตำรวจโทจำเนียร จันทร์ค้ำ สำเร็จการอบรมหลักสูตรต่างๆทั้งในและนอกหน่วยเช่น หลักสูตรครูฝึก หลักสูตรจู่โจมจากศูนย์สงครามพิเศษรุ่นที่แปดสิบเอ็ด หลักสูตรกระโดดร่มผู้นำหน่วยระดับผู้บังคับหมู่ หลักสูตรนักแม่นปืนชั้นสูง หลักสูตรชั้นนายเรือพักนาวิกโยธิน หลักสูตรสารวัตร หลักสูตรเบเกอร์ทอส และอื่นๆอีกมากมาย ที่ผ่านมาเคยได้รับการยกย่องชมเชยระดับบุคคล เช่น ได้รับการประกาศชมเชยจากกองกำลังสุรศักดิ์มนตรี เป็นผู้บังคับชุดเฝ้าตรวจชายแดนดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ได้รับโล่ผู้ปฏิบัติงานด้านการปราบปรามดีเด่น จากนักข่าวจังหวัดหนองคาย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ได้รับประกาศเกียรติคุณดำเนินการป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดดีเด่น จากพันตำรวจโททักษิณชินวัตร ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ได้รับประกาศชมเชยบุคคลและองค์กรที่มีผลงานยอดเยี่ยมและดีเด่น จากสำนักงานปปส ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด เป็นข้าราชการตำรวจที่ทำหน้าที่ปราบปรามยาเสพติดดีเด่น ได้รับประกาศเกียรติคุณจากพลตำรวจเอกโกวิทวัฒนะ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ สิบเก้า ได้รับประกาศเกียรติคุณการปราบปรามยาเสพติดดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ และประกาศเกียรติคุณการป้องกันยาเสพติดดีเด่น จากพลตำรวจเอกพัชรวาทวงษ์สุวรรณ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ได้รับประกาศเกียรติคุณผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนปฏิบัติการดีเด่น จากกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จากพลตำรวจตรีโชติไทยยิ่งผู้บังคับการกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง ได้รับประกาศเกียรติคุณการปฏิบัติงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดดีเด่น จากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่สี่ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับการยกย่องชมเชยระดับหน่วยงาน เช่น ได้รับประกาศเกียรติคุณให้เป็นกองร้อยปฏิบัติการดีเด่น จากกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสอง และกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่พร้อมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการดีเด่นเก้านายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบ ได้รับประกาศเกียรติคุณให้เป็นกองร้อยปฏิบัติการดีเด่น และเจ้าหน้าที่ปฏิบัติการดีเด่นหกนายจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ข้าราชการตำรวจในสังกัด ได้รับประกาศเกียรติคุณดีเด่นจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติสองนาย จากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่จำนวนสี่นายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ข้าราชการตำรวจในสังกัดได้รับประกาศเกียรติคุณการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่จำนวนสองนาย ได้รับชมเชยการปฏิบัติหน้าที่ของชุดปฏิบัติการแจ้งข่าวสารยาเสพติดจากสำนักงานปปส.ภาคสี่ ได้รับชมเชยการปฏิบัติหน้าที่ประจำเดือนจากกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่ที่การปฏิบัติหน้าที่ประสบผลสำเร็จตามภารกิจที่ได้รับมอบหมายประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง จำนวนสี่ครั้งและปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จำนวนห้าครั้ง ได้รับประกาศเกียรติคุณกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนปฏิบัติการดีเด่นจากกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับประกาศเกียรติคุณหมวดตำรวจตระเวนชายแดนปฏิบัติการดีเด่น จากกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ได้รับประกาศเกียรติคุณผู้บังคับหมวดตำรวจตระเวนชายแดนปฏิบัติการดีเด่น จากกองบังคับการตำรวจตระเวนชายแดนภาคสองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ในช่วงเวลาที่พันตำรวจโทจำเนียร จันทร์ค้ำ ได้ดำรงตำแหน่งผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่สี่ ท่านได้อุทิศตนทำงานให้กับบ้านเมืองอย่างเต็มความสามารถ และสามารถประสานความร่วมมือกับภาคส่วนที่เกี่ยวข้อง บูรณาการทำงานในพื้นที่ได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งด้านการปราบปรามยาเสพติดและสิ่งผิดกฎหมายต่างๆได้มีการดำเนินการอย่างเฉียบขาด กับปัญหาต่างๆที่รุมเร้าพี่น้องประชาชน เช่นความเดือดร้อนจากภัยธรรมชาติกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่สี่ไม่เคยนิ่งนอนใจ ได้ออกดำเนินการขจัดทุกข์บำรุงสุขให้กับพี่น้องประชาชนเรื่อยมา ส่วนในด้านการปราบปรามยาเสพติดต่างเป็นที่รู้จักกันดี ดังปรากฏเป็นข่าวออกสู่สายตาพี่น้องประชาชนทางสื่อต่างๆอยู่เสมอ เป็นสิ่งบ่งบอกถึงความจริงจังในการแก้ไขปัญหายาเสพติดในบ้านเมืองซึ่งเป็นภาระอันยิ่งใหญ่ที่เสี่ยงต่ออันตรายรอบด้านแต่กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่สี่ก็สามารถพิชิตได้นับเป็นวีรกรรมที่น่ายกย่องของข้าราชการตำรวจทุกนาย กองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่สี่โดยการนำของพันตำรวจโทจำเนียร จันทร์ค้ำได้ให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆในการดำเนินงานตามแผนงานโครงการต่างๆเช่นการจัดฝึกอบรมการจัดกิจกรรมในวันสำคัญต่างๆซึ่งนอกจากอำนวยความสะดวกในด้านสถานที่แล้วยังได้สนับสนุนวิทยากรในการฝึกอบรมทั้งในและนอกสถานที่ จากวันนั้นถึงวันนี้ วิถีชีวิตราชการของพันตำรวจโทจำเนียร จันทร์ค้ำจำต้องเปลี่ยนแปลงไปตามกาลเวลา เมื่อได้รับคำสั่งแต่งตั้ง ให้ทำหน้าที่ผู้บังคับกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่สองสี่เจ็ดอำเภอด่านซ้ายจังหวัดเลย ดินแดนที่ได้ชื่อว่าหนึ่งเดียวประเพณีผีตาโขน โดดเด่นวัดเนรมิตวิจิตรสาร พระธาตุสีสองรักหลักสองแคว้น เมืองดินแดนสัจจะและไมตรี ชาวอำเภอบึงกาฬใคร่ขอแสดงความยินดีกับท่าน ในการโยกย้ายไปรับตำแหน่งในครั้งนี้ พวกเราเชื่อว่าเพชรอยู่ที่ไหนก็คือเพชร และเชื่อว่าคุณงามความดีของท่านที่ทำไว้ จะหนุนนำให้ท่านพบกับความเจริญก้าวหน้ายิ่งขึ้นอย่างแน่นอน ชาวอำเภอบึงกาฬรู้สึกขอบคุณ และขอเป็นกำลังใจให้ท่าน ในการปฏิบัติหน้าที่เพื่อสร้างสรรค์สิ่งที่ดีงามให้กับพี่น้องประชาชนชาวอำเภอด่านซ้ายและชาวจังหวัดเลยต่อไป
ถ้าตชดไม่มาทำตรงนี้ให้นี่เราจะมีโอกาสมีบ้านอยู่แบบนี้หรือเปล่าครับ
ไม่มีค่ะ
อยู่นี่คืออยู่บ้านของใครฮะตอนอยู่สมัยก่อนก่อนที่จะมีบ้านหลังนี้
บ้านของคุณยาย
ก็ คงจะนานแล้วครับเพราะว่า หาเช้ากินค่ำเนาะ กว่าจะได้แต่ละบาทก็หาซื้อข้าวสารกินบ้าง มันไม่พอจ่ายในครอบครัว ก็ภูมิใจที่ ท่านมาสร้างให้ครับ
ขุนเขาทะมึนใหญ่ในไพรพฤกษ์ตชดสำนึกในหน้าที่ ย่ำตระเวนทั่วไปในพงพี ทั้งกลางวันและราตรีป้องกันแดนไทย
จะตรากตรำกรำลำบากอย่างเหลือแสน ทุกแว่นแคว้นยินดีพลีชีวีให้ เมื่อประชาไร้ทุกข์เราเป็นสุขใจ จะรักษา อธิปไตยไว้คู่ฟ้าดิน ชาติศาสนามหากษัตริย์และรัฐธรรมนูญตชด เทิดทูนเหนือชีวิน หากใครมาย่ำยีเราพลีชีพสิ้น เพื่อภูมินองค์ราชันมั่นยงยืน